เพื่อนทุกคนวันนี้เราได้ปลาทับทิมมานะครับนี่ครับ เราจะมาทำการนึ่งซีอิ๊วนะครับ ปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วนี่มันจะอร่อยนะครับ นี่เราทำการล้างปลาแช่โซดาไว้นะครับ นี่ครับ เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ แล้วก็มาเตรียมเครื่องเลยนะครับ มีพริกซอย มีขิงมีหอมนะครับ บางคนเขาก็จะ กินกับน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มเราก็จะเตรียมไว้นะบางคนก็ไม่ต้องจิ้มก็ได้ครับนึ่งนี้เราก็กินได้เลยนะครับ แต่เราจะจิ้มโดยทำน้ำจิ้มเลยครับ เพื่อความกลมกล่อมและก็ทำให้มีรสชาติอร่อยนะครับ ใช้ปลาทับทิมนะครับ มันจะได้อร่อย ช่วงที่เรารอปลานี่เรามาตำน้ำจิ้มนะครับ มีกระเทียมกับพริกนะครับ ใส่กระเทียมกับพริกเข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับเราจะพริกกับกระเทียมตำรวมกันไปนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะบีบมะนาวแล้วก็ปรุงรสนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับใส่ชูรสใส่อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ ช่วงที่เรารอทำปลานะครับ นี่ครับแช่ปลาไว้นะครับเราก็จะทำน้ำจิ้มไปก่อน ใช้น้ำตาลปี๊บไปหน่อยนะครับ เพื่อความอร่อยนะครับ บีบมะนาวเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ จะได้รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนะครับ ได้3รสเลยนะครับ นี่ครับ น้ำจิ้มของเรา นี่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยไว้เลยครับ เรียบร้อยครับน้ำจิ้มของเรา เตรียมไว้ก่อนนะครับ นี่ครับสำหรับน้ำจิ้ม นี่ครับ
สูตรเด็ด
สูตรเด็ดรสเด็ดเลยนะครับ ใส่ผักชีลงไปหน่อยครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็เอาชูรสมาทาตัวปลานะครับ นี่ครับ ใส่ด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เราทาแล้วหมักทิ้งไว้แล้วก็เหยาะน้ำมันงาลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อความหอมอร่อยนะครับ น้ำมันงานี่ จากนั้นเราก็มาเตรียมเลยครับ เตรียมใส่ทีหนึ่งเอารองก้นขิงกับหอมใส่รองก้นไว้หน่อยนะครับ โอ้ปลาตัวใหญ่นะครับนี่คือเต็มชามเลยนะครับนี่ครับ เราจะเรียงเครื่องมันเลยนะครับ พวกขิงพวก กระเทียมเรียงลงไปนะครับไว้บนตัวปลานะครับ ขิง พวกหอมพวกพริกหั่นนะครับนี่ครับ เรามาเรียงไว้ในตัวปลานะครับ เพื่อจะทำการนึ่งนะครับ นึ่งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงก็ได้ครับ แล้วแต่เรานะครับ
ได้
ราดซีอิ๊วน้ำซีอิ๊วราดลงไปด้วยนะครับ เพื่อความอร่อยครับนั้นเราก็มันใส่ซึ้งเลยนะครับ นี่เตรียมเลยครับ เปิดฝานะครับ นี่ครับ เตรียมวางลงได้เลยนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองไปทำตามดูกันครับ เพื่อนๆอร่อยอร่อยนะครับนึ่งเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงหรือประมาณ 45 นาทีก็ได้ครับ แค่นี้ก็รับประทานได้แล้วครับ สวัสดีครับ
ไปค่ะ
ถ่าย